หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดเต้าหู้แห้งเนาะ ป้าดาวตั้งหม้อให้ละเจ้า มีเต้าหู้แห้ง มีคอนเยือกกุ มีพริกหยวก พริกหวานนะเจ้า แล้วก็มีต้นหอมเนาะ ใส่หมูเจ้า ใส่หมูใส่ไข่ นี่เจ้า หมูกับไข่อยู่นี่ มันเป็นมือถือเนาะ ป้าดาวเอาไปเสียบหันละมันก็เอาเอาลงยากอีนี่ ใช้น้ำมันบักกอกเจ้า มีน้ำมันอย่างก็ใส่ได้เจ้า ผัดเต้าหู้แห้งอีกอะ เต้าหู้แห้งที่เอามาทำซุป มิโซะนั่นแหละ จะเอามาผัดก็ได้อีนี่ โอ้ถึงซุปมิโซะก็ไม่ได้กินเหมือนแล้วเนาะ เอากระเทียมข่าเหี่ยสองกีบ ข่าน้ำมัน ใส่หมูไปหน้อยหนึ่งเจ้า สักเกิงขีดอังก้าเนี่ยหมูเนี่ย ที่แรกก็ว่าไหนจะมาใส่เนาะ บางครั้งก็มาใส่สักเตือนะ เลยใส่เห็นน้อยหนึ่ง ไฟห่อนเกินก็บ่ได้เหรอมะน้ำมันกระเด็น เวลาทำแล้วเดี๋ยวต้องอัน เอาผ้าเช็ดปื้นนะแล้วผ้าอันนั้นน่ะที่ปะถูบ้านน่ะ กระดาษอันนั้นน่ะ มาไล่ การเช็ดตั้งหลุม ปืนแป้นนี่นะนะอันน้ำมันกระเด็นน่ะ วนไปเวียนมาเนาะ ป้าดาวก็ แกงผักแกงไหม้ป้าป้าเพิ่นกินมาได้เจ้าต้องทำกับข้าวเรานี่อีนี่ ป้าป้ากับข้าวไทยผมจะกินนะ กับข้าวเมืองเมืองนั่นน่ะผมจะกินจ้างเหรอ เป็นพริกเป็นเกลือเพิ่นบ่กิน คนญี่ปุ่นเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะ มีน้อยเจ้าคนญี่ปุ่นจะกินเผ็ด ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นจะกินเผ็ดนะเจ้ากับข้าวเพิ่นจะออกไปหวานหวาน ผัดง่ายๆเจ้า ปรุงรสด้วยซีอิ๊วเหียซอสเหียน้อยหนึ่งกระป๋อนแล้ว มันต้องไปใส่เยอะ บ้านนี้อยู่ด้วยกันสองคนแต่กินกับข้าวบ่เหมือนกัน แต่ถ้าปิ้งหมูปิ้งปลาปิ้งเนื้ออย่างนั้นปกกินกะ ชอบคำเรียกว่าเนื้อนี่นะ หมูนี่ต้องผัดสุกๆเนาะ เพราะว่าอัน ก็เรียวเอา เต้าหู้แห้งเอาคอนเยือกอย่างลงนี่ก่อน มันใจเวลากำเดียว เอาอัน อันนี้ก็ลงก่อน คอนเยือกกุ คอนเยือกกุถ้าจะมาต้มซุปก็ได้นะ ประเทศเปิ่นกินคอนเยือกนี่เนาะ คอนเยือกกูเจ้ามันเป็นก้อนน่ะเนี่ยป้าดาวเอามาหั่นเอา จะเป็นเส้นก็มีเนาะ เป็นเส้นเป็นคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้น โซเมงเส้นขนมเส้นเนี่ยมีหมดแต่ป้าดาวเลือกเอาเป็นก้อนแต่บางครั้งป้าดาวเอามาต้มใส่แครอท ต้มใส่ผักอีเนี่ย คอนเยือกกุบ้านเฮาก็มีขายเจ้าคนเอาขึ้นไปขายกันสมัยก่อนบ่มีแต่บัดเดียวมีหมดแล้วก็ฮะ <coughs> มันเป็นคล้ายหัวบุ๊กอันเนี่ยคนเอามา อัดมากองมานี่มันจะได้มุ่นนะเฮามาหันเนาะ มันเป็นหัวอยู่ใต้ดินบนนั้นเนี่ย ใส่เลยเจ้าเต้าหู้แห้ง พริกหวานพริกหยวก ใครจะแห้งเกินไปก็บ่ได้น้ำมันกระเด็นเนาะ ต้องก่อยๆพัดอ่ะ ถ้าอย่างบางครั้งบ่ถ่ายคลิป ป้าดาวก็เอาไปพัดที่เตาใหญ่พวกกะจะมีเตาแก๊สใหญ่หั่นเจ้า มีห้ำสองหัวกันเตาแก๊สอ่ะ อันนั้นเตาแก๊สเป็นอันเอาไว้กลับบ้านเนาะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเจ้า ใส่น้ำมันหอยของประเทศเกาหลี วันนั้นไปเหมามาถึงสามขวด ล้ำเฮ้ยของประเทศเกาหลีเนี่ยน้ำมันหอยนะเอาผงชูรสใส่ไปโตยเลย เพราะว่ากำเดียวจะเอาไข่เขาใส่เนาะ มันบักเค็มเจ้าบักเค็มบักหวานพอดีเลยจะลำจะลำ <coughs> กระทะนี่มันเต็มใจเนาะกระทะทอดไข่นะเนี่ยป้าดาเอามาพัดเนี่ย สู้กระทะองค์โคลงใหญ่ๆนั่นมันได้เว้ย ป้าดาวสอบกระทะใบใหญ่ๆเลิกๆนั่นน่ะ คราวนี้ป้าดาวก็จะขอเอาไข่เข้าใส่เจ้าเอาไข่ใส่สองใบ ตีไข่เรียบร้อยละ กันเดี๋ยวถ้าสุกแล้วป้าดาวคงจะอาละไว้ในหม้อนี่ละเนาะถ้าตักออกมาใส่จานก็เหมือนทุกข้างเจ้าป้าดาวต้องเทกลับลงไปในหม้อแบบนี้กะ เพราะว่าป้าดาวบ่จะกินเตื่อยเลยเนาะ ถ้าจะเอาก็เอาคงคงเอาสักน้อยเนาะ ป้าป้าน่ะสอบเนี่ย เดี๋ยวพอตอนน่ะตักเอาเป็นจานเลยเนี่ย ว่าจานซุ่มว่ะนะ เพิ่นตักสองรอบเหลือเจ้านี่กินข้าวได้จะตาย กินข้าวเก่งเพิ่นทำงานนักเจ้า ป้าดาวเอาละไว้ในหม้อนี่นะเนอะ ใครใครกินก็มาตักเอานะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าสุกละ เครื่องปรุงอะไรอย่างก็จับหมดละป้าดาวใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ซอสหอยกับซีอิ๊วขาวที่หั่นนั่นแหละ ผัดพวกเต้าหู้แห้งนี่บ่ต้องไปใส่เยอะเจ้าเครื่องปรุงเจ้ามันบ่ล้ำ อันก็สอบไผสอบมันสูตรไผสูตรมันเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะป้าดาวอันละไว้ในกระทะนี่แหละ เนาะ ก็แล้วถ้ากินก็อุ่นเอาอีกะมันอากาศญี่ปุ่นมันหนาวอยู่เจ้าใส่เสื้อสองตัวสามตัวอยู่ ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้านะเจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าดาวด้วยเน้อ ขอบคุณค่ะ